ทับ
การอินทิเกรต
หกหกเจ็ด
ค่ะ
หกครับ
หกทับหนึ่ง
ชื่อ
ฐิติมา
เลขที่
สี่สิบห้าค่ะ
อ่าดัง
การอินทิเกรตเป็นไทยต้องเซกการหาปริพันธ์ เป็นการย้อนกลับของดิฟที่จับมาหาอนุพันธ์ จาก f prime x เป็น f x บวก c ครบครัน อินทิเกรตตัวเลข dx คำตอบเป็นตัวเลขตามด้วย x บวก c นะกัน อินทิเกรต x กำลัง n dx เอา n บวกหนึ่งหารด้วย n บวกหนึ่งแล้วบวก c เช่นกัน หาปริพันธ์จำกัดเขตต้องอินทิเกรตนำ
ๆจริง
a b แทนใน x หลังอินทิเกรตแล้วกัน ผล b ลบ a เป็นคำตอบหรือ answer ของฉัน การหาพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง บอกตรงๆเราต้องขยัน เช่นเดียวกับหาปริพันธ์จำกัดเขตอย่างดีด้วยเกรดวาดกราฟพร้อมกัน กราฟเส้นตรง x กำลังหนึ่ง y กำลังหนึ่ง พาราโบลาคว่ำหงายน่าทึ่ง y กำลังหนึ่ง x กำลังสองไม่เหมือนกัน จุดตัดแกน x ซ้ายขวา แทนค่า y ด้วยศูนย์ ได้ x สองค่าพร้อมกัน จุดยอดนี่แหละสำคัญ x เท่ากับลบ b ส่วน สอง a ค่า y ฮาเฮ สี่ a c ลบ b กำลังสองหารด้วย สี่ a มันมัน พื้นที่ใต้แกน x เพิ่มติดลบทั้งเซตหลังอินทิเกรตทั้งหมดนั้น พื้นที่บนแกน x คงไว้ทั้งเซตหลังอินทิเกรตทั้งหมดนั้น แทน b ลงไป แทน a ลงไป เสร็จแล้วลบกันทันใด คำตอบไวๆเป็นตารางหน่วยพัน